ตัวตนของเพจจอนคือยังไงครับพี่คำว่าฟุตบอลกับขจรยศเนี่ยมันมาเจอกันตอนไหน นิยามคำว่าฟุตบอลไทยกับฟุตบอลโลกยังไงครับพี่มองภาพเป็นยังไงฮะ สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ มาตีท้ายครัว
ครับ
<laughs> บุกบ้านพี่จอนหน่อยนะฮะ
ครับ
ก็ headline บอลไทยช่วงนี้ก็อย่างที่เราทราบกันก็โควิด -19 ทุกวงการจริงๆ
ครับ ครับ
พี่จอนทำอะไรบ้างครับตอนนี้
ตัวส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ดูบอล
ฮะ
ที่มันยังมีอยู่อ่ะมันไม่มีบอลไทยไม่มีบอลทีมชาติก็เอาตรงๆคือตอนนี้อีเวนต์หรือว่างานฟุตบอลที่ผมมีอ่ะมันก็ถูกระงับแล้วก็
อ่า ครับอืม
เลื่อน อ่ะไม่ได้ใช้คำว่ายกเลิกอย่างเช่นฟุตบอลเด็กต่างๆนานาที่แบบเอ้ยผมมีแผนที่จะไปดูหรือฟุตบอลทีมชาติไทยเอ่ยทีมชาติที่จะเป็นฟีฟ่าเดย์แล้วก็อาจจะมีการไปแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องกับ
อ่า อ่า ฮะ อืม
กุราเซาที่สงขลาอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ระงับไปหมดตอนนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้าน
อืม
ดูบอลดู Netflix
ครับ
ดูหนังแล้วก็ออกไปอยู่แบบร้านกาแฟไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ค่อยได้เข้าเมือง
อืม
อือฮึแต่ว่าอาจจะมีนัดพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆในวงการบ้างจะมีไปเตะบอลอะไรเงี้ยก็สบายๆช่วงนี้
อ่า ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าช่วงนี้มันเป็นวิกฤตจริงหลายๆอีเวนต์หลายๆงานมันก็เลื่อนรวมถึงฟุตบอลไทยก็เลยมาคุยกับพี่จอนหน่อยต้องแนะนำก่อนว่าจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแหละพี่จอนก็คือเจ้าของเพจจอนนั่นเองตัวตนของเพจจอนคือยังไงครับพี่ทำไมถึงเปิดเพจนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ ครับ จริงๆคือก่อนหน้านี้คือก่อนปีสองกลางปี2016อ่ะคือผมทำงานออฟฟิศทั่วไป
ครับ ฮะ
ทำงานออฟฟิศทั่วไปแล้วก็ ชอบเขียนเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลไทยลงใน
อืม
Facebook ตัวเอง
อ่า
ก็เขียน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  ก็มีคนกดไลค์คน ชอบมีคนใน
อืม
ชอบฟุตบอลไทยก็เข้ามาติดตามเข้ามา
อ่า
follow มันมีกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับเรา
อืม
เพื่อนที่โรงเรียนอัสสัมชัญเพื่อนที่ธรรมศาสตร์แล้วมันก็มีกลุ่มหนึ่งที่เหมือนกับเป็นกลุ่มของแฟนบอลไทยนู่นนี่นั่นเข้ามาแต่ส่วนใหญ่ที่เขียนอยู่ใน
อ่าอ่า อ่า
Facebook เรามันเป็นเรื่องบอลไทยเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเราอยากจะแยกมาทำเพจตัวเองซึ่งตอนแรกอะขี้เกียจเราไม่ได้เป็นเจ้าของความคิดนี้เจ้าของความคิดคือเพื่อนรอบๆข้างที่แบบเฮ้ยมึงเปิดเพจเถอะมึงเฮ้ยมันมีคนน่าจะมีคน
ครับ อืม
follow เยอะพอปี 2016เนี่ย
อ่า ครับ
ผมประสบปัญหาชีวิตนิดนึงก็คือมันเป็นเหมือนจุดหักเหของชีวิตอายุประมาณสักก็ราวๆ27
ครับ
28เริ่มเบื่อ เบื่องานประจำไม่มีแรงบันดาลใจตอนนั้นมีปัญหาเรื่องเงิน
อืม ฮะ อืม
แล้วก็จะซื้อบ้านจะสร้างครอบครัวจะนู่นจะนี่จะแบบขยับขยายคือเราก็ทำงานมาอยู่ในจุดประมาณสัก5
อ่าอ่า
ปีแล้ว
ครับ
คือตอนแรกที่คิดอ่ะคือเปิดเพจขึ้นมาคือไม่ได้เพื่อเรามีงานประจำอะนะเราก็ไม่ได้เพื่อที่จะทำการค้าไม่ได้เพื่อที่จะเพื่อเงินหรือว่าเฮ้ย
ฮะ อ่า อืม
สุดท้ายแล้วเราต้องลาออกจากงานประจำมาเป็นฟรีแลนซ์ไม่ได้คิดแค่ว่าเราจะสร้างตัวตนขึ้นมาคนตัวหนึ่งซึ่งมันอยู่ในรูปแบบของเพจ Facebook
อืม
ที่ มีทั้งเท็กซ์ก็คือเป็นตัวหนังสือมีทั้งวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเรา
อ่า ครับ
เราไปเจออะไรเราอยากเขียนเรื่องอะไรเราก็เขียนลงไปเหมือนกับ
อืม
ดึงสมาธิ
อ่า
ที่มันกำลังแย่ๆ
ครับ
ไปอยู่ในเพจ
อืม
แล้วก็บวกกับ เพื่อนยั่วยุพอดีเราก็เลยลองเปิดเพจขึ้นมา
ฮะ
โพสต์แรกก็ไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับฟุตบอล
ครับ
โพสต์แรกเป็นโพสต์แบบนักว่ายน้ำคือฉลามนก
อ่า
รัตพงศ์สิริสานนท์
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับการที่เขาได้เหรียญ
อืม
หลังจากที่นักกีฬาที่ได้เหรียญทองเนี่ย
ฮะฮะ
โดนแบนตอนเอเชียนเกมที่
อ่า
ฮิโรชิมาปี 1994 พอทำให้มันเริ่มสนุกเราก็เริ่มเขียนเขียนไปเรื่อยๆเขียนไปเรื่อยๆ
อืม
แต่สัดส่วนที่มากที่สุดก็คือฟุตบอลไทยแหละฟุตบอลไทยมันย่อยง่ายที่สุดสำหรับแฟนบอลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราน่าจะมีความรู้ตรงเรื่องนี้มากที่สุดถ้าเทียบกับฟุตบอลนอกหรือว่ากีฬาอื่นไปมาคนก็เลยเริ่มมองเราเป็นแบบพื้นที่ที่จะมาเข้ามาอ่านใน
อืม ครับ อืม อ่า อืม อ่าเป็นสังคมของคนที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกีฬาอะไรอย่างนี้แล้ว
ใช่ใช่ใช่พอเราลงอะไรไปแล้วก็มาเฮ้ยมันโต้แย้งกันมา discuss กัน
อืมอืม
มาพอมันมีปัญหาในวงการที่พวกเรารักเนี่ยเราก็มา
อ่า
brainstorm กันว่าเอ้ยเราจะทำยังไงกับมันดี
อ่า อ่า
คือแค่นั้นเองคือความคิดคือไม่ได้แบบอยากจะอยู่บนจุด
อืม
ที่สูงเหนือกว่าใครอะไรเงี้ยไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราไปสนามบอลจะมีคนมาถ่ายรูปไม่เคยเลย
อ่าอ่าถามย้อนกลับไปนิดนึงครับฟุตบอลคำว่าฟุตบอลกับขจรยศเนี่ยมันมาเจอกันตอนไหนครับพี่
นะฮะ มันเริ่มต้นตอนฟุตบอลโลกปี 94 ตอนนั้นนะผมอ่ะ พ่อผมไปส่งที่โรงเรียน
ครับ
ป.1 พอดีที่อัสสัมซึ่งตอนนั้นนะฟุตบอลโลกปี 94 เนี่ยบอล มันจัดที่อเมริกา
ครับ
มันแข่งตอนเช้า
อ่าเอาคือเวลามัน
เวลาตอนนั้นน่ะคือมันเป็นเวลา
คือเช้าบ้านเราพอดี
ใช่เวลาที่เหมาะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเราก็ไปนั่งดูทีวีมันคือฟุตบอลโลกอ่ะ
อืมอืม
เฮ้ยมันมีแบบนี้เหรอวะมันจัดแบบนี้เอ้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนุกแล้วพอเรากลับมาบ้านเนี่ยเมื่อก่อนมันจะรับหนังสือพิมพ์
อ่า ครับ
เนี่ย มันจะเห็นภาพไง
อ่า
แล้วมันก็จะอธิบาย
ครับ
สมมุติบราซิลอิตาลี
อืม
รอบชิงเนี้ยมันมีก็จบเกมมันจะมีภาพ บาโจ
อืม
ทำหน้าแบบ เสียดายที่ยิงจุดโทษไม่เข้าหรือ
อืมอืม
มีเท็กซ์ให้เห็นว่า รายชื่อ 11 ตัวจริงของทั้งสองทีมคือเราเริ่มซึมซับไงว่าเฮ้ยโลกของ
อ่า
ฟุตบอลแล้วก็โลกของข่าวสารมันเป็นแบบนี้
อืม อืม
มันเป็นแบบนี้แล้วเราก็ชอบฟุตบอลกับเด็ก ยุคผมมันจะซึมซับกับฟุตบอลอังกฤษปี 94-95 เนี่ยทีมที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย
ครับ
มันคือแบล็กเบิร์น
ครับ
แล้วเชียร์เลอร์เนี่ยเป็นดาซันโวเราก็ชอบเชียร์เลอร์เฮ้ยแม่งเก่งว่ะ
อืม อ่า
เฮ้ยแชมป์แล้วก็ชอบแบล็กเบิร์นนิดๆแล้วหลังจากนั้น เชียเรอร์ก็ย้ายไปนิวคาสเซิล
ครับ
แล้วไปได้ดาวซัลโว
อืม
ยูโรปี 96 ที่อังกฤษเป็นคนจัด
ฮะ
เหมือนกับเป็นทัวร์นาเมนต์แรกของในชีวิตที่เราติดตามอย่างจริงจัง
อืม
ไปซื้อหนังสือ guidebook
ครับ
ยังอยู่ในห้องอยู่เป็น guidebook ยูโร
อืมก็จะมีข้อมูลทีมต่างๆครับ
ข้อมูลทุกทีม จัดการแข่งขันที่สนามไหนแต่ละสนาม
อ่า
มีความจุเท่าไหร่แต่ละทีมมี
ความจุ
star คนไหน
อ่า
ทีนี้เราก็เริ่มเปิดที่จะรับรู้เรื่องทั้งฟุตบอลไทย
ครับ
ฟุตบอลนอก สมัยก่อนมันไม่มีสิ่งเร้าให้เด็ก
อืม
ไปทำ
ฮะ
ไปเสียเวลาอย่างอื่น เช่น Netflix
ครับ
หรือโลกอินเทอร์เน็ตในมือถือมันไม่มีมีแค่หนังสือพิมพ์และทีวีก็ดูแต่พวกรายการที่เป็นเกี่ยวกับกีฬา
อ่า อ่า ครับ อืม
หนังสือพิมพ์ก็เปิดหน้ากีฬาอ่านทุกวัน มันก็เริ่มซึมซับอ่ะ
อ่า อืม
พอเริ่ม พอได้เงินปุ๊บพอได้เงินมาบางทีก็เจียดเงินไปซื้อพวก Soccer พวก
อืมอืม
ฟุตบอลสยาม
ครับ
เฮ้ยหน้าปกเป็นคนนี้ว่ะอะไร
อ่า
มันเริ่มมี
อารมณ์เดียวกันนะเข้าใจ
เริ่มมี มันเริ่มมีอะไรแบบนั้น มันเริ่มมีอะไรอย่างนั้น
อ่า ตั้งแต่พี่จอเล่ามาไลฟ์สไตล์ตั้งแต่เด็กเนี่ยพอได้เริ่มรู้จักกับคำว่ากีฬาปุ๊บมันจะเป็นทางด้านของความสนใจเนี่ยจะไปทางด้านกีฬาอย่างเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่ามีเหมือนเด็กคนอื่นไหมชอบดูการ์ตูนหรือว่าชอบเล่นอะไรอย่างอื่นมีบ้างไหมฮะ
มีถ้าเกมก็ มีเคยเล่น FM เล่นตั้งแต่ตอนที่เป็น
ฮะ
CM การ์ตูนญี่ปุ่นอ่าน
อืม
อ่านเลยแหละ อ่านจริงจัง แล้วก็อ่านหนังสือทั่วไป เชิงปรัชญาการใช้ชีวิต
อืมพอพี่มาทำเพจจอนปุ๊บแน่นอนล่ะคอนเทนต์หลักๆของพี่จะเป็นแนวเขียนซะส่วนใหญ่ใช่ไหมที่ออกจากพี่
อืม
พื้นฐานการเขียนหรือว่าอะไรเงี้ยพี่ซึมซับได้มาจากไหนครับพี่หรือว่ามันมีสไตล์ของตัวเองไหมหรือว่ามีแบบไอดอลคนไหนที่แบบเราอ่านอย่างที่พี่บอกว่าอ่านมาเยอะมากตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเป็นเกี่ยวกับฟุตบอลผมชอบพี่กุย ตังกุย
อืม สยามกีฬา
ใช่ ผมก็จะติดตามคอลัมน์เขาใน หนังสือพิมพ์ Star Soccer
อ่า
คือหนังสือพิมพ์ Star Soccer เนี่ยในยุคที่ผมอ่านตอนนั้นนะคือมันไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลอย่างเดียว มันจะทำให้เราซึมซับในเรื่องของ ทั้งภูมิศาสตร์
ครับ
ภูมิประเทศ
อ่า
วิถีชีวิต
ครับ
มันซึมเข้าไปอ่ะ
อ่า
ตอนเด็กๆ สิ่งที่ผมเหนือกว่าเพื่อน คนที่ดูบอลทุกคนเหนือกว่าเพื่อนทั่วไปคือ คุณจะรู้จักประเทศที่คุณไม่รู้เพื่อนไม่รู้จัก
อืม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 
เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลใน หนังสือพิมพ์ Star Soccer อะไรพวกเนี้ย
อืม
มันก็จะมีประเทศทุก ๆ ประเทศ
อ่า
ที่
ใช่ฮะ
เด็กแบบม.3ม.2มันอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน
อืม อ่า
แต่ตอนเวลาแบบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกาเราจะเห็นชื่อประเทศหมด
อืม อ่าอ่า
เราจะรู้ว่าใครเก่งแคเมรูนวันนี้ชนะทีมชื่อชาติ
อ่า
โลกนี้มันมีประเทศที่ชื่อชาติด้วยเหรอ
อ่า
บุรุนดี
ครับ
ซิมบับเวผมว่าเด็กแบบม .2 ม.3
อืมอืม
บางคนถ้าแบบว่า
ไม่มีทางแน่นอน
ไม่ได้ดูบอลมันก็ไม่รู้จะไปรู้จักยังไงไง
ฮะ
บางคน ชอบอ่านแค่ผลบางคนชอบอ่านแค่ข่าวแต่เราชอบอ่าน
อ่า อืม
ที่แบบที่พี่กุยหรือว่า
อืม
นามปากกาอย่างแบบสาธนันหรือที่แบบเขาจะเขียนเรื่อง ศิลปะวัฒนธรรม
อืม อืม
ไปเจออะไรมา
มากกว่าผลการแข่งขัน
ใช่ใช่ใช่ซึ่งเราชอบงานเขียนแบบ
มีเรื่องนอกสนามมี
ซึ่งใช่ซึ่งเราชอบงานเขียนแบบนี้สมัยก่อนจะมีอย่าง วิเลียววาลิน อาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลชาติกอบจิตติอาจารย์แทนไทยประเสริฐกุลปรับดายุนเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเราเปิดรับวิธีการเขียน
อืม
หลายๆอย่างวิธีการทำงานหลายๆอย่างไม่ว่าในทุกรูปแบบ
ฮะ อืม
มันผสมผสานกันระหว่างชอบเขียน ชอบฟุตบอลชอบกีฬา
อ่า
ชอบอ่าน
ครับ
มันไปเรื่อยๆพอเรามาทำงานเนี่ยงานเขียนของเรามันก็เลยแบบมันก็เลยมีกลิ่นของสังคม
อืม
พอเวลาไปสัมภาษณ์คนไปคุยกับนักฟุตบอลหรือว่านักกีฬาเราก็จะ มันไปของมันเองโดยไม่รู้ตัวเวลาที่ชอบคุยเรื่องเขามันก็คือมนุษย์
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
ชอบคุยเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เขาผ่านมามันก็คือสังคม
อืม อืม
มันแล้วพอมันกลั่นกรองเป็นงานเขียนมันก็อาจจะเคยใช้ตะกอนที่เราเค
อ่า
ยอ่านมาก็มาเขียนอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้แล้วกัน
นะฮะแน่นอนแหละแต่ละคนแต่ละนามปากกาก็จะมีสไตล์ของตัวเองใช่ไหมถ้าผมจะถามพี่จอนว่าคิดว่าสไตล์การเขียนของจอนเนี่ยกับนักฟุตบอลสักคนหนึ่งเป็นสไตล์ไหนดีครับพี่ เจสซี่ลินการ์ดไหมฮะ
<laughs> มันจะต้องมีความเป็นตัวของตัวเองมันก็อาจจะยังไม่เก่งมาก อาจจะต้องปล่อยวางง่ายๆไม่ค่อยทะเลาะกับใคร
ฮะ
มีเพื่อนเยอะชอบสังสรรค์
อ่า
มีความเป็นผู้นำในระดับหนึ่งมีความเป็นศิลปิน
อืม
นะฮะในตัวเองมีความเป็นตัวของตัวเอง
นะฮะ
ถ้าเทียบแล้ว โรลองโรแบร์อะไรประมาณ
อ๋อผมไม่รู้จักเลยเป็น
ชิโนล่าประมาณนั้น
อืมอ่าอันนี้รู้จัก
ทรงประมาณแบบ อะไรประมาณอย่างนั้นผมก็คงไม่ใช่แบบเชียร์เลอร์แบบมุทะลุดุดันทำประตู
อืม อ่าอ่า อืม ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่สไตล์นั้น
4 ปีเนี่ยการเดินทางมันให้อะไรกับพี่จอนบ้างฮะที่เปิดเพจมา
เอ้ยมันให้เยอะกว่าที่ผมคิดนะ คือสิ่งแรกคือมันเปลี่ยนแปลงชีวิตผมแน่ๆแหละเพราะว่าจาก พนักงานออฟฟิศที่ทำงาน30วันแล้วก็รับเงินเดือนทีหนึ่งกลายเป็นว่าเราต้องทำงานทุกวันทุกวันจริงๆ
อืม อืม
คือที่ผมจะบอกคือ มันเป็นเริ่มเป็นนายตัวเองอ่ะ
อืมอืมอืม
คุณต้องแบ่งเวลาตลอด4ปีที่ผ่านมาเจอคนเข้ามาในชีวิตเป็นเพื่อนใหม่เยอะมาก
อืม
บางทีไปเตะบอลกับ เพื่อนคนหนึ่ง
ฮะ
ทั้งอีก15คนทั้งในสนามอ่ะ
อ่า
เขารู้จักเราแต่เราไม่รู้จักเขา
อ่า อ่า
มันก็ต้องทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ไปอีก 15 คน
อ่า อ่าฮะ
ไม่เคยมีใครมาขอถ่ายรูป
อืม
ตอนนี้ไปดูบอลที่โดยเฉพาะทีมบอลทีมชาติเนี่ยก็มีคนมาขอถ่ายรูป
อืม
มันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเยอะ
อืม
มากๆ อย่างแรกที่ต้องมีคือหนึ่งความรับผิดชอบต่อตัวเอง
ครับ
ความรับผิดชอบต่องาน แล้วก็กล้าที่จะเผชิญกับปัญหา อย่างช่วงนี้มันก็ถือว่าเป็นช่วงปัญหา เพราะว่ามันไม่มีงาน
อ่า
เราก็ ต้องทำไง เราต้อง brainstorm กับตัวเองไหม เราต้องแบบระดมสมองกับตัวเองไหมเฮ้ย
อืมอืม
ขจรยศกับจรต้องมาคุยกันแล้วว่าเฮ้ยมันจะต้องทำไงอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่า
คือเราไม่สามารถที่จะแบบปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของหัวหน้า เพราะเราไม่มีหัวหน้า
อืม อืม
เราไม่ได้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของบริษัท เราไม่มีบริษัท
อ่า
เราก็ต้องต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างเอง
นะฮะคราวนี้มาดูเกี่ยวกับของสะสมกันหน่อยจริงๆเมื่อกี้นี้เราขึ้นไปเลือกดูข้างบนกันมา เยอะมากครับเชื่อว่าถ้าคนได้เข้ามาติดตามเสื้อฟุตบอลได้สะสมเสื้อฟุตบอลแล้วเนี่ย เยอะมากจริงๆแต่ละคนก็จะมีแบบนี้แหละแต่พี่จอนก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับพี่เริ่มสะสมประมาณกี่ปีแล้วพี่
ประมาณสัก7 ปี ตอนนี้มีอยู่ประมาณ300 ตัว
โอ้โห มีทั้ง match worn ทั้งที่ซื้อสะสมเองด้วยนะฮะ
ที่น่าจะพิเศษ สุดเลยก็ได้แบบว่าจะมีชนาธิปอาจจะเยอะ แต่เนี้ยเป็น
อ่า
กางเกง ของชนาธิปตอนที่ได้ที่4เอเชียนเกม
อันนี้คือ match worn เลยใช่ไหม
ใช่
match worn คือใส่ลงสนามนะฮะ
ใช่นะ
อันนี้ไซส์อะไรเนี่ยเจไซส์ S นะ
แล้วก็อันนี้ก็ได้เหรียญทองซีเกม
โหเล็กมาก อันนี้ก็เป็นกางเกงอีกแล้วเสื้อไปไหนครับพี่
2015 เสื้อผมไม่กล้าขอมันว่า ผมก็บอกว่าเรียกเคียงแบบไปคุยแล้วก็ไอ้เจ
<laughs> อ่า
อยากมี ของเจอ่ะ
อ่า
แล้วก็ เราก็ไม่กล้าขอเสื้อนะเราก็เฮ้ยกางเกงได้ไหมเราพูดเล่นแล้วมันก็ให้มาจริงๆเมื่อตอนมกราคม2016เนี่ยเจเป็นกัปตันทีมชุดปีโอลิมปิก
ครับ
2016 ที่ไปแพ้ญี่ปุ่น 4-0
อืม
เสมอเกาหลีเหนือเสมอซาอุ
อืม
ตอนนั้นเราคุยเล่นๆว่าเฮ้ย มึงพาไปโอลิมปิกให้ได้นะเว้ยแล้วกูจะเอากางเกงอีกตัวหนึ่ง
อืม อืมอืม
กลายเป็น คอลเลกชันแบบ
อ่าก็เก็บ
กางเกงซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิกแต่ว่า
อ่า ครบเลยรายการสำคัญ
ตกรอบ
อืม
อันนี้เป็นของ
ชนาทิพย์นะฮะ
ชนาธิป อันนี้เป็นเสื้อแฟนบอลเป็นแฟนบอลฟุตซอลทีมชาติญี่ปุ่น
ครับ
ครบรอบ10 ปีของเขา
อืมอ่า
2014 ผมไป ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศเวียดนามเป็นการไปเชียร์ทีมชาติไทยครั้งแรกในชีวิตแต่เป็นฟุตซอล
อืม อืม
แฟนบอลไทยมี2คนคือผมกับพี่หนูแต่จุดหักเหคือญี่ปุ่นมันดันไปแพ้
อืม อืม
ถ้าผมจะไม่ผิดคือแพ้อุซเบย์แล้วมาเจอไทยในรอบ8ทีม
อืม ครับ
คือเหมือนกับเขาหนีเขาก็บอกตรงๆว่าเขาหนีอิหร่านสายบนเพื่อมาเจอไทยก่อน
อืม อืม อืม
สุดท้ายวันนั้นญี่ปุ่นชนะเรา
อืม
แล้วหลังจบเกมแฟนบอลญี่ปุ่นประมาณสัก20คน30คนมั้งเขาก็มาถ่ายรูปกับเรา
ครับ อ่า
แล้วเราก็ขอแลกเสื้อทีมชาติเรากับเขาแล้วเขาก็ไม่ยอมแลกแล้วคือแต่มันมีคนหนึ่งที่เขาติดตามฟุตบอลไทยเขารู้จักเทิดศักดิ์เขารู้จักหลายคนแล้วเขาก็ชอบเขารู้ว่าเสื้อตัวเนี้ยเป็นเสื้อของจริงที่คุณซื้อมาเขาก็ยอมแลก
อืม อืม อืม
คือเขาก็รู้จักทีมชาติไทยเขาก็แลกมาเป็นแล้วก็ผมก็มีเสื้อตัวนี้อยู่อันนี้ก็จะคลาสสิกหน่อย
อืม ครับโหนี่สโมสรในตำนานเลยเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วอ่า
โอสถสภา ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ครับ
อันนี้ก็ ตอนอยู่ธรรมศาสตร์ก็จะเป็นกองหลังศิวเมธนูสร
ครับเพิ่งจะเลิกเล่นไปเลย
เพิ่งจะเลิกเล่นให้
ของประเพณี
บอลประเพณีให้กับธรรมศาสตร์ไปตอนนั้นเขาอยู่อาร์มี่เราก็ไปขอเสื้อเขาแต่เขาก็จำเราได้นะ
อืม
ฮะอันนี้ก็เป็นแบบบอลช่วง
ก็ได้มา
ช้าง FA ครับ 2015
นะฮะ
อันนั้น
สโมสรนี้ก็ไม่มีแล้วเหมือนกัน
สโมสรอันนี้ก็ไม่มีละ
อ่า
อาร์มี่อันนี้พิชิตใจบุญอันนี้ก็มี story
ทำไมฮะ
คือนี้แกให้มาหลังจากที่คือถ้าจำกันได้ตอน พิชิตใจบุญเนี่ย
อืม
มีปีหนึ่งอ่ะเขามีจังหวะที่เข้าสกัดบอลหนักกับสารัต
สหรัฐ
แล้วสารัตเจ็บ
ต้นฤดูกาลเลย
ประมาณหลายเดือนอยู่นะ 6 เดือน
หลายเดือนนะฮะหลายเดือนนะฮะ
จังหวะนั้นน่ะคือแฟนคลับอ่ะ
อืม
ของสารัตไปด่าแก
อ่า
ในวงการฟุตบอลเนี่ยอย่าง
อืม
พิชิตใจบุญเนี่ยเป็นคนเล่นหนัก
อืม
ก็จริงแต่ว่า
อืม
มันเหมือนกับยังไงดีล่ะแกจะหนักในเกมอ่ะ
อืมอืมอืมไม่ได้เจตนาจะทำร้ายคู่ต่อสู้
แกจะเป็น ใช่แกเป็นประเภทมิดฟิลด์ hard man ตั้งแต่อยู่เทโรแล้ว
อ่า ครับ
คือแกก็ดังมาจากเทโรเป็นเขาเรียกว่าอะไร นักเตะยอดกตัญญูเราอ่านตั้งแต่เด็กๆอ่ะนักเตะยอดกตัญญูพิชิตใจบุญอยู่เทโรต้องกลับถ้าผมจะไม่ผิดแกเกิดที่ปราจีนใช่แหละปราจีนแล้วก็ต้องขับรถไปดูแม่มา
อืม อืมอืม อืมอืม อืม ฮะ อืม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 
ก่อน
ฮะ
เสียชีวิตอะนะแบบว่าแกก็เป็นแบบนักเตะยอดกตัญญูแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
พอจบเกมแล้วนักบอลเขาก็มาคุยกันแล้วอะ
อ่า
คือนักบอลก็แบบจับมือกันแล้วคือสารัตก็ไม่ได้อะไรคือมันเป็นจังหวะแบบ
อ่า อ่า
เข้าหนักกันทั้งคู่เลย
มันเป็นอุบัติเหตุจริง
ใช่
จะบอกว่าเสื้อตัวนี้คือแมตช์นั้นนะครับพี่
ไม่ใช่แมตช์นั้นไม่ใช่แมตช์นั้นคือหลังจากนั้นน่ะเราโพสต์แบบว่าเฮ้ยจริงมันเป็นอุบัติเหตุมันไม่น่าจะมีใครเกิดมันไม่น่าจะเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นไม่อยากให้มันมีดราม่า
อ๋อ อืม อืม อืมอืม
เพราะว่า นักบอลก็จบแล้วคือหลังจากนี้สภาพจิตใจนักบอลมันอาจจะ
อืม
ไม่โอเคหรือเปล่าเพราะพิชิตใจบุญนี่ก็คือก็เล่นในทีมชาตินู่นนี่นั่นคือเขาก็มาคุยอะมาขอบคุณอะ
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
มาขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยเราก็วันนั้นเราไปดูสุโขทัยเจอท่าเรือ
อืม อืม
แล้วเขาเห็นเรา
อืมอืมอืม
เขาก็หยิบมาให้
อ๋อก็เพื่อเป็นการแบบขอบคุณว่าเอออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าฮะ อ่า ตัวนี้ก็มี story ตัวนี้เป็นเสื้อทีมชาติไทยตัวแรกในชีวิตที่ผมซื้อคือปี 2012 ที่ได้รองแชมป์
ครับ อืม
AFF Suzuki ครับยุควินฟรีดเชฟเฟอร์
อ่า
ผมไปที่โรงแรม หลังจากที่นักฟุตบอล ซ้อมเสร็จ
ครับ
ตอนนั้น ผมจำได้แล้วหลังจากซ้อมช่วงนั้นไหน
อืม
ผมไปเอาเสื้อไปขอลายเซ็นเกือบทั้งทีม
อืม
น่าจะขาดประมาณ2คน
ครับ
คือตัวเนี้ย ผมไปขอลายเซ็นแล้วผมจำได้ว่าชลทิศแซว
ครับ
ชลทิศแซวว่าเพราะผมมีไปอยู่คนเดียวในโรงแรม
อืม
SC Park ว่า เฮ้ยน้องมาขอไหมเอาไปขายเหรอ
อืม
มัน เอาไปขายไม่ได้หรอกมันไม่มีคนขอมันไม่มีคนเลยนะ
ตอนนั้นนักเตะทีมชาติพูดเองเลยนะ
ใช่ นักเตะแบบมันไม่มีคนไปขอลายเซ็นไม่มีคนติดตามเท่าไหร่ไปปี 2012 นะโอเคคนอาจจะไปดูในสนามรอบชิงเต็มสนามศุภ
อืมอืม อืม
ที่ชิงกับสิงคโปร์แล้วเราชนะ 1-0 เกียรติโมง
อืม
แต่สุดท้ายพอรวมผล2นัดเราแพ้ 3-2
ครับ
เพราะเราไปแพ้ที่บ้านเขา 3-1
อืม
คือตอนนั้นน่ะมันยังไม่ได้ fever ถึงขนาดที่จะมีคนไป
อืม
ขอถ่ายรูป
อืม
ขอลายเซ็น
ฮะ
เยอะขนาด
อืม
ช่วงปัจจุบัน
อืม
มันยังไม่ได้เป็นยุคแบบ
แม้แต่
สารัตน์ ธิติพันธ์ชนาทิพย์ธนบูรณ์ชปุยยุคต่อมานะคือนักบอลก็แบบแซวๆเฮ้ยเอาไปทำอะไร
อ่า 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 อ่าอ่า
มาทำไมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลังจากนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าผมไปขอทำไมใจอะไรคิดอะไรไปขอเสร็จหลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือนต่อมาผมใส่ตัวนี้ไปแข่งแฟนพันธุ์แท้ทีมชาติไทยไปขอปลายปี 2012 แข่งแฟนพันธุ์แท้ ประมาณ กุมภาแล้วก็ออกอากาศเมื่อมีนาเมื่อปี
อืม อืม
2013
ครับ
มันก็เลยทำให้ รู้สึกว่าพอใส่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าคนเข้ามาถามเฮ้ยคนเข้ามาแบบสนใจแล้วหลังจากนั้นอ่ะกลายเป็นว่าทีมชาติ
อืม
มัน
มันโตขึ้นเรื่อย
เติบโตขึ้นใช่มันเติบโตมันมีจากแค่หนึ่งคน
ๆอืม
ที่แบบไปขอลายเซ็น
อืม
ปลายปีต่อมา
อืม
2013 หลังจากได้แชมป์ซีเกมแล้วก็ 2014 พอเอเชียนเกมแล้วก็ได้แชมป์ซูซูกิครับ ไม่มีคน ทะล
อืมั
กเลยเรียกว่าคือมีจากแห่แชมป์
อ่า อ่าอ่าอ่า
มีแบบเอ้ยคือ รู้สึกว่าอันเนี้ยมัน เราได้อยู่ในช่วงเวลาที่มันแบบยังไม่ได้มีอะไรเลย
อืมอืมอืม
เราอยู่แบบหน้าห้องอาหารคนเดียว
อืม
แล้วก็รอเขาค่อยๆเดินออกมาทีละคนแล้วเซ็น
อ่า
ขาดอยู่ประมาณ2คนนะผม น่าจะมีสมปองคนหนึ่งอะ
อืม
ที่ขาดกับอีกคนหนึ่งจำไม่ได้ขาดอยู่2คน
เมื่อ ผลการแข่งขันไม่เป็นดั่งใจอะไรเงี้ยแฟนบอลก็จะวิพากษ์วิจารณ์กันนู่นนี่นั่นแล้วคราวนี้ก็นักฟุตบอลก็ออกมาตอบโต้อันนี้อยากจะถามพี่จอนว่า ในฐานะที่คุณเป็นนักฟุตบอลเนี่ย มันมีสิทธิ์ตอบโต้ไหมหรือว่าได้ขนาดไหนครับ
การตอบโต้มันมี3อันนะ การตอบโต้ด้วยเสียง
อืม
ก็คือคำพูดรู้แหละ บางทีผม เจอดราม่าอะไรในเพจผมก็แบบ เจ็บใจ ตอบโต้ด้วยเสียง
อืม
มันก็เท่ากับ ตอบโต้ด้วย text อาจจะมีการเรียบเรียง เสียงอาจจะเป็นตามอารมณ์
อืม
แต่สุดท้ายตอบโต้เสียงดังสุดมันก็คือผลงานอะ
อืม
การตอบโต้ด้วยผลงานก็น่า จะดีทุกคนมีปัญหาหมดชนาธิปก็เคยมีปัญหาชนาธิปน่าจะเป็นตัวอย่างของการตอบโต้ด้วยผลงานที่ดีที่สุดแล้วนะดังที่สุด
อืม อืม อืม
แล้วก็ จบเรื่องได้ดีที่สุดแต่
อืม
ใช้เวลา
อืม
2017 เพื่อนก็ไม่ค่อยส่งยิงก็ไม่ค่อยได้มาต้นปี 2018 กลับมาบวช
อืม อืม
ดันมีเรื่องมีราว
อืม
เรื่องชีวิตรักคนด่าเพียบพ่อแม่ตกเป็นเป้านิ่ง
อ่า อืม
ของสังคมแต่เจไม่ให้สัมภาษณ์เลยนะผมจำได้ว่าเจไม่ให้สัมภาษณ์เพราะอยู่ญี่ปุ่นนี่แหละ
ใช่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  อืม
แล้วสุดท้าย มาเล่นนัดแรก แย่อีกเล่นไม่ดี
อืม อืม
ไฟสปอตไลท์ที่เคยฉายนี่แบบ
อ่า
เริ่มมอดแต่วันหนึ่งมันก็เริ่มมันยิงได้
อืม
เริ่ม assist ได้ ก็เริ่มมีความสุขคนก็เริ่มไม่ด่า เพราะว่าด่าไปมันเสียงดังไม่เท่าคนชมแล้วตอนนั้น
อ่า สุดท้ายเวลาแล้วก็ผลงานแหละตอบโต้ดีที่สุดใช่ไหมฮะ
ใช่
นิยามคำว่าฟุตบอลไทยกับฟุตบอลโลกยังไงครับพี่มองภาพเป็นยังไงฮะ
ผมว่าสุดท้ายแล้วฟุตบอลไทยมันก็ได้ไปฟุตบอลโลกแต่มันจะอยู่ในยุคของผมที่ผมยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าถ้าทีมระดับซาอุดิอาระเบีย
อืม อืม ครับ
ไปได้เราก็ไปได้
อ่า
เราได้ไปอยู่แล้วแหละแต่ว่า เราจะทำงานแบบไหนอะเราอยากทำงานเช้าชามเย็นชามแล้วก็ได้ไปเมื่อไหร่ก็ได้หรือ
อืม
ทำงานเป็นระบบแล้ว ก็มีการวางแผน10ปี20ปี30ปีเป็นยุทธศาสตร์แล้วทำมันอย่างจริงจังแล้วก็ได้ไปให้เร็วที่สุดมันอาจจะไม่ใช่2ปี3ปีนี้
อืม
มันอาจจะเป็นสัก10ปี20ปี
อืม
ต้องช่วยกันทุกภาคส่วน
อืม
อันนี้ผมพยายามย้ำตลอดว่าฟุตบอลโลกมันไปได้ เราไปยืนอยู่ตรง ฟุตบอลโลกอยู่ไหนก็ได้ แล้วก็ฟุตบอลโลก ชุดใหญ่ได้ยังไงเราก็ไปได้
อืม
อีก2ปีอาจจะไม่ได้ไป2ปีคือปี2020ไม่ได้ไปแต่ไม่ได้ไปปี2026ซึ่งหมายถึงว่าปี2026เนี่ยมันจะคัดตอนปี2023คืออีก3ปีข้างหน้าเนี่ยมันก็จะคัดฟุตบอลโลกอีกรอบนึงแล้วนะ
ฮะ อีกรอบหนึ่งละอืม
ชนาธิปก็ประมาณ29 30
อืม
พวกสุประโชคพวกเอกนิษฐ์อะไรพวกนี้ก็ประมาณสัก23
อืม อืม
22บวก25พวกเนี้ย
อืม
ไอ้พวกU23ยังไม่เชียร์ล่าสุดเนี่ยจะเป็นประมาณสัก 25แล้วมันก็จะมีคนใหม่ๆเติมเข้ามาอีก
อืม อ่าผมว่า
ผมว่ามันน่าจะเป็นช่วงที่พีคที่สุดสาลงสารัฐประมาณสัก30
อืม
31
อืม
ชนาธิปประมาณ30 มัน
ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทีมชาติไทยเต็มทีมแบบว่าฟูล
เราอาจจะได้ไปก็ได้ 2026อะไรเงี้ยแต่อยู่ที่ว่าช่วงระหว่างตอนเนี้ยจนถึง2023เนี่ยก่อนจะคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเนี่ย
ทุก อืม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  ใช่ไหม อืม
แต่ผมไม่ได้หมายถึงว่าผมจะทิ้งฝันในครั้งนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
ครั้งนี้มันก็ยังพอมีสิทธิ์แต่ว่า ครั้งต่อไปเนี่ย3 ปีเนี้ยเราจะทำไง เราจะสร้างทรัพยากรขึ้นมาใหม่ไหม
อืม
เราจะเติมความเก่งให้กับทรัพยากรที่มีอยู่ไหมเราจะทำไงให้สุภโชคเก่งขึ้น
อืม
เอกนิษฐ์เก่งขึ้นศศลักษณ์
อืม
สรวิทย์พานทองทิพตาธรทิตาวีอะไรอย่างเงี้ย
อืม นะฮะก็รอลุ้นกันแล้วกันนะฮะวันนี้ผมมานั่งคุยกันนานมากครับพี่จอนนะขอบคุณมากเลยครับขอบคุณจริงๆครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สละเวลามาถ้าสมมติว่าแฟนๆติดตามพี่จอนได้ทางเพจจอนเลยมาฮะแล้วก็ที่ไหนอีกครับ
ก็ติดตามที่เพจจอนเป็นหลักครับแต่ถ้าสมมติผมมีงานนู่นงานนี้ผมก็จะอัปเดตที่เพจจอนเป็นหลักอยู่แล้ว
ก็จะอัปเดตผ่าน นะฮะ
อ่า
วันนี้โอ้โหคุยกันนานๆมาน่าจะครบนะ
ครับ
ใน part ของพี่จอนตั้งแต่เริ่มติดตามมาเลยนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณพี่จอนอีกครั้งครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวมีอะไรก็ติดตามในเพจแล้วกันวันนี้ผม
ครับ
Headline บอลไทยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ